สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 ธันวานะคะ เรากำลังเดินทางไปบ้านนาเดีย ไปทำอะไร
พอดีเอาของขวัญวันเกิดไปให้นาเดียครับ เดี๋ยวเราไปดู reaction นาเดียกันว่า เห็นของขวัญแล้วจะประทับใจไหมจะรู้สึกยังไงครับ
อ้าวพรุ่งนี้มาได้ไหมเนี่ย
จะแก่หรือเปล่า
นี่คือเจ้าของวันเกิดวันนี้ อ่า วันเกิดวันอะไรเนี่ย
พรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะค่อยถ่ายต่อ
เป็นวันพรุ่งนี้พอดีเลย วันเกิดนาเดีย
ใช่วันเกิดวันรัฐธรรมนูญไง
ขนาดลูกโป่งยังเป็นวันพีซอ่ะที่ดูแล้วกัน
ทำผมก็จริงจังเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาถ่ายต่อ
นี่ห่อเราห่อเองเหรอ
อ๋อ
ห่อเองกระดาษไม่พอ
อ่ะ
ถ่าย
อ่ะเดี๋ยวให้นาเดียแกะเลย บอกเลยว่าพิเศษสุดๆอ่ะมานั่งแกะดีๆแล้วอ่ะแกะกันแล้ว
ไปไปใครมา
แต่เบาๆนะ
อยากได้แบบนี้
อยากได้เซอร์ไพรส์ก็เลยกะตอนแรกกะว่าเซอร์ไพรส์เอ้ยพรุ่งนี้ลืม
ไม่จัดงานดีกว่า
ไม่จัดเซอร์ไพรส์
เขาบอกว่าเราว่า
ให้แม่ช่วย
มามาเดี๋ยวแม่ช่วยแม่ช่วย
มัน
อ่ะออกไป
ถ่ายรูปวันพีเหรอ
มีอะไรอีก มีอะไรอีกที่มันแปลกได้
ถ่ายรูปวันพีเหรอ
ขนาดลูกโป่งเป็น
เฮ้ย
นั่นนะ
แม่กรีดก่อนเลย โอ้ยเหมือนมาก เหมือนนาเดียมาก
แล้วอันนี้มันคือนั่นรูปหนูไงคะ
มันคือรูป
นี่ออกแบบเองทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ห้อยได้
หน้าเหมือนนาเดียเลยนะชอบไหมครับ
เขียนด้วยข้างล่าง
หันไปหันไปมองกล้องหน่อย
ลู
Birthday
ลูฟี่ของแท้
หันไปมองกล้องก่อน
ลูฟี่
เขินเลย เขินเลยเออดีเดี๋ยวจะได้แบบจะได้หาที่ห้อยเลย
ห้อยได้ห้อยได้
อ้วนจัง
อืมเห็นพุงนาเดียเลย
ไหนเหมือนหรือเปล่าเนี่ย
เหมือน
เหมือนแหละ
ไปเปลี่ยนชุดมา
สองสามเอ้ย ไม่ใช่สองห้าหกหก
เปลี่ยนไม่ต้องเออเอออ่ะ
นาเดียไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้น
มันจะพอไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรข้างหลังไม่มีคนเห็น
มีคำว่าพศอีก
บรรทัดที่สองเลย
สองห้า
โอ้โห ภาษาไทยด้วย เลขภาษาไทย
อื้อหือเฮ้ยพอ
ไม่ต้องพี่พิงเขา
แล้วชวนป่ามายังอ่ะ
อีกใบหนึ่งไม่ได้ไม่ได้เช็ค
กลางอ่ะไม่สนุกก็พี่เป็น
ต้องหยิบเอง
ใช่
หมดคิวพอดีไง
นี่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 
นาเดียชนะอีก
แม่เรากินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
แล้วกุ้ง
กินไม่หมด
อะไรเนี่ยไข่เจียวเหรอ
กินไม่หมดห้ามกลับ
แนนทำไมต้องไปแบบทำร้ายมันด้วยวิธีนี้ ไม่ตอนแรกกะว่าจะไม่อิ่มนะ
คืออะไรไข่
ไม่บอกบอกให้คนละชิ้นอีกติมเออีกบอก
เดี๋ยวเลยทำปลานึ่ง
เดี๋ยวจะทำปลานึ่ง
นาเดีย วันนี้เราได้กิน
เกิดให้หน่อยเร็ว
อันนี้ของพี่ขวัญข้าว
อันนี้ใครให้คะ
พี่ขวัญข้าว
คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ
นี่ไงแบบเรียน
น้ มาพวกเรามาเล่นกัน
เล่นเลยปะ
เล่นเลย
ใครล้มทำอะไร
ล้มก็วิดพื้นห้าครั้ง
โอ้โห
เป็นไม้หรือเป็นพลาสติกอ่ะ
น่าจะพลาสติก
เป็นไม้ ไม้ ไม้
ไม่
เนี่ยขน
อ่ะ เดี๋ยวเป่าให้ฟัง
คูคูมิละเลสอนหน่อยคูคูกับเป็ดเป่าลูกโป่งยายยายไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้อะ
เออ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้อง
เออแล้วค่อยดึงเกือบแล้วดีบูกันจะไปกวนทำไมอ่ะ
ไม่ถึงหรอก
นี่ตำรวจ เจอโจรเจอตำรวจ เจอหมอ เจอผี เจอหมอ เจอ เจอหมอผี เจอผี
พอเปล่านาเดีย
อ๋อตัวสุดท้ายเนี่ย
แค่ตาก็พันกว่า
อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับ
อันนี้ไหนคืออันนี้คืออะไร
อันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้อะค่ะ
ไอออนแม่งแบบ
สีหรือเปล่า
คิดในใจลูกนี้กูเอาราคานี้ตั้งแต่แรก
ใช่ค่ะ อันนี้คือสีสติกเกอร์ส่วนอันนี้ก็คืออันนี้นะคะ
ออก ออกมา
เราจะไล่เวทมนต์ให้มันเปิด
โอ้พัดลมห้อยคอ
เย็นไหมคะน้องๆ
เย็นมากค่ะ
โอ้โหไม่รู้สรุปจะขายได้เท่าไหร่
มันชาร์จแบตเหรอและอันนี้จูให้นะคะ รูปวาด ใครให้
อันนี้จะมีให้ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ทุกคนเราจะมาเล่นเกมไพ่วันพีอุ๊ยใบนี้เพิ่งเห็นสองสามเอ้ยความทั้งคู่อันนี้ของพี่
เฮ้ย ยังยังยัง
ยังนะคะ
เฮ้ยบูชนะ
บ๊ายบายบายนะครับ
นิ่มมากเลยพี่
อ่ะดูเกี่ยวของหนูไปอ่ะ
ฮะ
ดูเกี่ยวของตัว
อืม
อ๋อแกก่อนคนอื่น
เอง
ต้อง
ไม่ดีเลยอย่างเงี้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
บ๊ายบายแชร์จำได้แล้วอ่ะ
กินเลย เฮ้ย
จำได้ไหมอ่ะ
ใช่
เฮ้ย